สวัสดีค่ะ สวัสดีญาติธรรมผู้ใฝ่ธรรมผู้ปรารถนาความพ้นทุกข์ทุกท่าน วันนี้ ก็ได้มีโอกาสมา พูดเพิ่มเติมอธิบายเพื่อให้เข้าใจไปเรื่อยๆ วันนี้คือ จะมาพูดหลายๆเรื่อง ทำไมเราต้องฝึกสติ ถามว่ามนุษย์ทุกคน มีสติกันอยู่ไหม มีสติทุกคน แต่สติมันไม่มีกำลัง สติมันไม่มีกำลัง ถ้า สติมีกำลังมันจะควบคุมความคิดของเราได้ในระดับหนึ่ง ควบคุมการกระทำของเราได้ในระดับหนึ่ง ยกตัวอย่างเราอยู่ในครอบครัว เราทะเลาะเบาะแว้งกับ คนในครอบครัวของเราไม่ว่าจะเป็นลูกพ่อแม่ สามีภรรยาหรืออะไรก็ตาม ถ้าเรามีสติ หรือสติเรามีกำลังมันจะควบคุมอารมณ์ได้ ในระดับหนึ่ง จากการกระทบที่รุนแรง ก็จะเหลือน้อยลง แม้แต่กับเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ที่เราคบอยู่ประจำที่เราคุยสนทนาอยู่ประจำหรือเพื่อนร่วมงาน หรือเราขับรถไปตามท้องถนนถ้าสติเราไม่มีกำลัง มีแต่เรื่อง เพราะฉะนั้น ทำไมเราถึงต้องฝึกสติให้มันมีกำลัง ยิ่งเราต้องมาปฏิบัติธรรมเพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์อย่างเงี้ยสำหรับคนที่ปรารถนาความพ้นทุกข์นะเรายิ่งต้องฝึกสติเพื่อให้สติมีกำลัง ถ้าสติไม่มีกำลังเราจะไม่สามารถมองย้อนกลับเข้ามาข้างใน กายในใจเราได้เลย สติต้องมีกำลังเท่านั้นมันถึงจะมองย้อนเข้ามาย้อนเข้ามาย้อนเข้ามาแล้วจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ตัวตนที่แท้จริงของเรา อยู่ข้างใน อยู่ข้างในกายเราต้องฝึกเพื่อให้สติมาอยู่ที่กายให้ได้ก่อนมันถึงจะมองย้อนกลับเข้าไปข้างในได้การปฏิบัติธรรมสติ ถึงจำเป็น สติจะได้จากการ เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวก็ได้ เคลื่อนไหวร่างกาย ทุกส่วน ถือว่าเป็นการเจริญสติได้หมดรู้สึกตัวได้หมดหรือว่าการกระพริบตาหรือว่าการรู้ลม อานาปานสติ หรือว่าจะเป็นการฟังเพราะฟังมากๆมันจะไม่ไหลไป ความคิดมันจะไหลไป ข้างนอกน้อย สติมันก็จะอยู่ที่การฟังถ้าเราเสียบหูฟังเสียบสโมทอกเวลาเราฟังธรรมะ สติก็จะอยู่ในกายเราไม่ค่อยไปไหนมันเลยทำให้เรา มีสติได้เหมือนกันการฟัง สติ ฝึกได้หลายรูปแบบ แล้วแต่ใครที่ถูกครูบาอาจารย์สอนมาแบบไหน ถ้าท่านตรงกับจริตของท่านสามารถ ฝึกสติได้เลย ไม่มีรูปแบบ แล้วก็สำหรับ ทำไมเราต้องฝึกสติ พอฝึกสติ พอสติมีกำลังปุ๊บ เราจะรู้เห็นการทำงานกลไกของความคิด เพราะสุขทุกข์มาจากความคิด ถ้าไม่คิด จะไม่มีความสุข จะไม่มีความทุกข์ ถ้าไม่คิดไม่ปรุงแต่ง มันจะไม่มีอารมณ์ แต่ด้วยการ มนุษย์มันติดคิด มันติดปรุงแต่ง จึงมีอารมณ์ แล้วมันเร็วมาก มันทำงานเร็วมาก มันทำงานส่งต่อกันเร็วมาก ถ้าเราสติเราไม่มีกำลังจะจับมันไม่ทัน เมื่อเราเห็นความคิด เห็นการปรุงแต่ง เราก็ละมันไปเรื่อยๆ การละ มันเหมือนละตัวตน ละไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเราไม่ละเราก็จะไหล ถ้าเราไม่ละเราจะไหล ถ้าเราละ บางคนตั้งใจละมากเกินไป ตั้งใจละเพื่ออยากจะหลุดพ้นเร็วๆ ถามว่าดีไหม มันก็ดี แต่มันก็เป็นกิเลส ถ้าเราตั้งใจละมากเกินไป มันก็เป็นกิเลสอีก เราละโดยไม่ได้ตั้งใจ อันนั้นไม่เป็นกิเลส ถามว่าทุกคนทำได้ไหม มันต้องค่อยๆพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ ละโดยไม่ได้ตั้งใจ คือ เหมือนเราหยิกตัวเองอะค่ะ เราหยิกตัวเองแบบเนี้ยเราปรุงแต่งอะไรอยู่ เราหยิกตัวเองปุ๊บ มันเจ็บปุ๊บ มันจะกลับมาที่กายแบบเนี้ย มันไม่ได้ตั้งใจที่จะไปละ ถ้าละแบบไม่ได้ตั้งใจ มันจะเป็นการละแบบธรรมชาติ แต่เราต้องตั้งใจละไปก่อน เพื่อ ให้เรากลายเป็นนิสัยของเราไปก่อน เราละเราปล่อยเราวางเพื่อให้เราเคยชิน เราต้องค่อยๆ เหมือนกัน ที่ว่าเราจะหัดขับรถ หรือ หัดดำนา ลูกชาวนา หัดดำนา เราดำครั้งแรกเราก็ไม่เป็นหรอก เราก็ มั่วๆซั่วๆไปงั้น การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน มันไม่มีใครหรอกเข้าใจได้ปุ๊บเลยอ่ะ มันต้องค่อยๆฝึก ค่อยๆปฏิบัติไปเรื่อยๆ เมื่อเราละเราปล่อยเราวางไปเรื่อยๆ คล้ายๆกับเราขับรถไปเราแตะเบรกไป แตะไป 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 ประมาณนั้น ทำไมเราถึงต้องละเพื่อไม่ให้จิตเรามันยึด ไม่ให้มันยึดกับอารมณ์ไม่ให้มันยึดกับความคิดไม่ให้มันยึดกับการปรุงแต่ง ละความคิด สลัดความคิดทิ้งสลัดการปรุงแต่งทิ้งสลัดอารมณ์ทิ้ง เพื่อไม่ให้มันยึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ เรา ฝึกไปเรื่อยๆแบบนี้ มันจะเริ่มเห็นอะไร ฝึกไปละไปปล่อยไปวางไปสลัดไป เห็นที่แท้ ที่สุดแล้วมันคือมาจากความคิด ไม่มีอะไรถ้าเราไม่คิดขึ้นมาเองมันจะไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอารมณ์ไม่ต้องปรุงแต่ง สุดท้ายแล้วเรามาเห็นอ้าว ที่แท้ กูคิดขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยนี่หว่า กูนึกกูคิดขึ้นมาเองทั้งนั้น ไม่มีอะไรถ้าไม่นึกถ้าไม่คิดขึ้นมาจะไม่มีอารมณ์ไม่มีการปรุงแต่งอะไรทั้งนั้น ละไปเรื่อยๆมันถึงจะเห็นตัวข้างใน ตัวข้างในคือตัวนึกขึ้นมาคิดขึ้นมาให้เราต้องปรุงแต่งให้เราต้องเสพอารมณ์อยู่อย่างนั้น เพราะ เราละไปเรื่อยๆมันถึงเข้ามาเห็น แต่ถ้าเราไม่ละมันจะไม่เข้ามาเห็น ละไปปัดไปทิ้งไปปล่อยไปวางไป คือการไม่ตาม มันจะเข้ามาเห็นข้างในว่าอ้าวที่แท้ มันคิดขึ้นมาเองทั้งนั้น มันนึกขึ้นมาเองทั้งนั้น พูดภาษาบ้านๆอ้าว กูคิดขึ้นมาเองนี่หว่ากูก็นึกขึ้นมาเองนี่หว่า ที่กูต้องปรุงแต่งที่กูต้องมีอารมณ์ มาจาก ความนึก มาจากกูคิดขึ้นมากูนึกขึ้นมาเองทั้งนั้น มันจะน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาข้างในแล้วมาเห็นว่าอ้าวหาเอ้ย กูนึกขึ้นมากูคิดขึ้นมาทางนั้น กูมาหลงความคิดตัวเอง กูมาหลงการนึกคิดของตัวเองนี่หว่า มันจะน้อมเข้ามาแล้วมันจะเห็นเองมันจะรู้เอง พอเห็นเองแล้วเอา สุขทุกข์กูก็นึกขึ้นมาเอง สุขทุกข์กูก็คิดขึ้นมาเอง มันมาเห็นกระบวนการตรงนี้ ภพชาติกูเป็นคนคิดขึ้นมากูสร้างขึ้นมาเองกูนึกมันขึ้นมาเองนี่หว่าภพชาติกู เพื่อมาเห็นตรงนี้เราปฏิบัติน้อมเข้ามาน้อมเข้ามาเพื่อมาเห็นตรงนี้ เมื่อเห็น เห็นไอ้ความนึกคิดของเราเนี่ยที่มันนึกคิดขึ้นมาโดยธรรมชาติของมันโดยกลไกของมันที่มันทำงานของมันอยู่แล้ว ที่มันทำงานเป็นปกติของมัน มันทำงานโดยอัตโนมัติของมันเนี่ยเรามาเห็นกลไกตรงนี้เราถึงได้อ๋อ ที่แท้เรานึกขึ้นมา เราคิดขึ้นมา มันถึงได้มีการปรุงแต่งมันถึงได้มีอารมณ์ มันถึงได้มีสุขทุกข์ต่างๆ มันนึกมันคิดขึ้นมาของมันเองธรรมชาติที่มันมี กลไกการทำงานของมันอยู่แล้ว แล้วเรา จะทำยังไงไม่ให้นึก ไม่ให้คิด มันก็ไม่ได้ แต่มันนึกมันคิดขึ้นมาพอเราพัฒนามาลึกเข้าลึกเข้าแล้ว พอมันนึกมันคิดขึ้นมา เรา ก็ ไม่ต้องคิดต่อ เห็นมันนึกมันคิดขึ้นมาเห็นข้างในมันนึกมันคิดตามมาตามมาถ้าเราละมาน่ะเราละเราปัดเราวางเราปล่อยเราสลัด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 ความคิดทิ้งละความคิดทิ้ง ทิ้งไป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 แล้วมันจะลึกเข้ามาลึกเข้ามาในจิตมันจะเห็นว่า หาเอ้ยกูก็นึกก็คิดขึ้นมาเองทั้งนั้น กลไกของการทำงานของมันเป็นแบบนี้ ห้ามมันก็ไม่ได้ ไม่มีใครห้ามมันได้ พอเราเห็นกระบวนการตรงนี้ปุ๊บเราก็อ้าว ถ้าเราไม่ตามล่ะ มันคิดขึ้นมาแล้วเราไม่ตาม เราไม่ต้องไปตามมัน เห็นความคิด ก็ไม่ต้องตามความคิด เห็นการปรุงแต่ง ก็ไม่ต้องปรุงแต่งต่อไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องให้มันปรุงแต่งเพิ่ม เห็นความคิด ก็ไม่ต้องตามไม่ต้องต่อ เห็นอารมณ์ ก็ไม่ต้อง ไปปรุงแต่งต่อไม่ต้องไปตามอารมณ์ มันจะละแบบนี้มันละเข้าไปละเข้าไปมันจะละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปแล้ว สุดท้ายเราจะเห็นว่า มันก็มีแค่ ความคิด มีแค่ความคิดที่เราคิดที่เรานึก ขึ้นมาเองทั้งนั้น พอเราเห็นแล้วเราไม่ตาม เอ้ามันก็ไม่มีอะไรนี่ มันคิดขึ้นมาเราก็ไม่ตามมันไปเอ้ามันก็ไม่มีอะไรมันนึกขึ้นมาเราไม่ตามมันไปเอ้ามันก็ไม่มีอะไร เอ้ามันปรุงแต่งอยู่ เราไม่ปรุงแต่งต่อเอ้ามันก็ไม่มีอะไรนี่ มันก็ไม่มีอารมณ์อะไรนี่ ไม่มีอารมณ์เลย ไม่ต้องเป็นทาสของอารมณ์ เราเป็นทาสของความคิด เป็นทาสของการปรุงแต่ง เป็นทาสของอารมณ์อยู่ทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืน แต่เราไม่รู้ แต่พอเราพัฒนาตัวเองเข้ามาข้างในข้างในเรื่อยๆ มันถึงเห็นว่า อ้าว มันคิดขึ้นมาก็เรื่องของมัน พอเราไม่ตาม มันก็ดับไปเองนี่หว่า มันปรุงแต่งอยู่ เราไม่ตาม เราไม่ปรุงแต่งเพิ่ม เราไม่ปรุงแต่งต่อ เอ้า มันก็ดับไปเองนี่ เราเห็นอารมณ์เรา เอ้า ถ้าเราไม่ตามอารมณ์ เอ้า อารมณ์มันก็ดับไปเองนี่ นี่แหละค่ะ วิธีการปฏิบัติธรรมเพื่อหลุดพ้น เพื่อพ้นการเวียนว่ายตายเกิด มันเป็นวิธีที่ง่าย เข้าใจง่าย ไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมอะไรมากมาย มองเข้ามาที่ความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง เห็นมันปรุงแต่งแล้วก็ไม่ต้องไปตามมัน ไม่ต้องไปเพิ่มเติมมัน ไม่ต้องต่อมัน แค่นี้แหละค่ะ วิธีการปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ ดูอารมณ์ของตัวเองอย่างเดียว ดูความรู้สึกนึกคิดของตัวเองอย่างเดียว ดูมันอย่างเดียว เห็นมันอย่างเดียว เห็นแล้วไม่ต้องต่อ ไม่ต้องคิดต่อ ไม่ต้องคิดเพิ่ม ไม่ต้องปรุงแต่งต่อ ไม่ต้องปรุงแต่งตาม ไม่ต้องปรุงแต่งเพิ่ม เดี๋ยวมันดับไปเอง ฝึกปฏิบัติแบบนี้ ดูมัน ไม่ต้องตาม ไม่ต้องต่อ ไม่ต้องเพิ่มเติม เดี๋ยวมันดับไปเอง เราปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึง การบรรลุธรรม การบรรลุธรรม คือการเห็นกลไกการทำงานของธรรมชาติของจิต การบรรลุธรรมไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่ใช่ผู้รู้ทุกอย่าง มีตาทิพย์ทุกอย่าง เหาะเหินเดินอากาศ ไม่ใช่นะคะ การบรรลุธรรมคือการเข้าใจกลไกของความคิด กลไกของการปรุงแต่ง กลไกของอารมณ์ มันจะเข้าใจกลไกของธรรมชาติ ธรรมะคือธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติของจิตตัวเอง ของความคิดตัวเอง ของอารมณ์ตัวเอง ฝึกปฏิบัติแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะเข้าใจเอง มันจะบรรลุเอง เมื่อบรรลุเมื่อไหร่ก็เข้าใจเมื่อนั้น ฝึกทำไปเรื่อยๆ การบรรลุไม่สามารถที่จะกำหนดเองได้ ไม่สามารถที่จะคิดเองได้ เราทำเหตุไว้ เราสร้างเหตุไว้ มันจะบรรลุเมื่อไหร่เรื่องของมัน สภาวะของจิตมันจะคำนวณของมันเอง กลไกมันจะทำงานของมันเอง เราไม่สามารถไปแทรกแซงอะไรได้ เมื่อเราพัฒนาตามที่ผู้รู้สอน เราฝึกเราปฏิบัติตามที่ผู้รู้สอน เราก็จะเห็นกลไกของมันไปเรื่อยๆ นั่นแหละคือการปฏิบัติต้องลงมือทำลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง แล้วจะเห็นกลไกการทำงานของมันไปเรื่อยๆ แล้วเรื่องบรรลุมันจะเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องคาดหวัง ยิ่งคาดหวังยิ่งไม่บรรลุ นี่แหละค่ะการบรรลุธรรม ก็อยากให้ท่านที่ตั้งใจที่จะปรารถนาความพ้นทุกข์ฝึกปฏิบัติตามไปเรื่อยๆ เมื่อกลไกของจิตมันทำงานประมวลได้ที่ของมันแล้ว มันจะเกิดขึ้นเองสภาวะ มันจะเกิดขึ้นเอง เราไม่สามารถที่จะคิดเองได้ คาดหวังเองก็ไม่ได้ ว่าจะเกิดขึ้นวันนั้นวันนี้ มันเกิดขึ้นของมันเองโดยธรรมชาติของมัน เมื่อมันประมวลผลของมันแล้ว มันจะทำงานของมันเอง แล้วก็ขอให้ท่านที่ปรารถนาความพ้นทุกข์ เด็ดเดี่ยว มั่นคงกับการฝึกปฏิบัติธรรมเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวาง เพื่อหลุดพ้นนี้ ขอให้ท่านเด็ดเดี่ยวและจริงใจกับมัน ตั้งมั่นแน่วแน่ ว่าเราจะปฏิบัติธรรมเพื่อพ้นทุกข์ให้ได้ ไม่มีอะไรที่มนุษย์ปรารถนาจริงจังเด็ดเดี่ยว มั่นคงแล้วไม่สำเร็จ ไม่มี แต่การปฏิบัติธรรมต้องเดินตามสิ่งที่ผู้รู้สอน สิ่งที่ผู้รู้แนะนำชี้บอกทาง มันถึงจะไปได้เร็ว ปฏิบัติเองรู้เองเห็นเองเข้าใจเอง ไม่มีใครมารู้มาเห็นกับเรา ขอให้ทุกท่านที่ตั้งใจเด็ดเดี่ยวมั่นคงแน่วแน่แล้ว ได้มีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงธรรมชาติของจิตตัวเอง ได้ทุกคนทุกท่าน ค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สาธุค่ะ